สวัสดีครับผมฟิลิปนะครับ ผมดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์ของไชยชนะเตาอบอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำตัวเตาอบตัวใหม่ของทางไชยชนะนะครับ ซึ่งมีการปรับสเปคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าสเปคอะไรบ้าง ตัวนี้คือรหัส EB11SP นะครับ ผมขอใช้ว่าเป็น EP-11SP ก็คือเป็นล็อตแรกนะครับ ก็ตัวเตาเนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตตัวเตาตัวนี้เป็นเตาไฟฟ้าล้วนนะครับ ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะ โดยทั่วไปลองดูในภาพรวมนะฮะ ก็จะเป็นเตาแบบ ตัวปรับการทำงานเป็นดิจิตอลนะครับแล้วพร้อมกับตัวฟังก์ชัน memory นะครับ การทำงาน นี่นะครับ ฟังก์ชัน memory นะฮะ ก็คือถ้าเราปรับตรงไหนไว้เนี่ยเราปรับปุ๊บมันจะจำเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างผมปรับ F2 ไว้แล้วเนี่ย ผมจะเป็น1นาที2วิโอเค มาดูอันแรกก่อน อุณหภูมิด้านบนปรับได้ถึง 400 ด้านล่างปรับได้ถึง 400 ปรับแยกนะครับ ปรับให้ดูนะครับ ตอนปรับก็จะรู้สึกรำคาญนิดนึง นะครับ เสียงมันจะรำคาญนิดนึง นะเนี่ยฮะถึง 400 นะครับ ผมขอปรับลงนะฮะ แล้วปรับด้านล่างให้ดู เดี๋ยว นะครับ นี่ครับ ตัวเลขในวิดีโอไม่รู้กระพริบหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆ หมายถึงว่าตัวเลขตรงนี้กระพริบหรือเปล่า แต่จริงๆไม่กระพริบนะ เพราะว่า refresh rate มันไม่เท่ากัน นะฮะ อันนี้คือ display ก็คืออุณหภูมิภายในเตา เพราะมันมีตัวอ่านค่าอยู่นะครับ มี probe วัดอุณหภูมิสำหรับไฟบนเนี่ยนะครับ อ่านค่าอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตัวนี้คือ probe ที่อ่านค่าเป็น real temp นะครับ เป็นอุณหภูมิที่จริงที่ตัวนี้วัดได้เลยนะครับ ส่วนตัวล่างอยู่ใต้นี้นะครับ โอเค มาดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้ต่อนะครับ มันอ่านค่านะครับ ตรงนี้คือเวลาที่ตั้งได้นะครับ ก็คือน่าจะ 99 นาที 99 60 วินะฮะ เนี่ยฮะ นะครับ ตั้งเท่าไหร่มันจำเท่านั้น เมื่อกี้ผมตั้ง 400 นะ แล้วข้างล่างเป็น 03 นะเป็น 301 นะครับ ผมไปที่ฟังก์ชัน 2 ให้ดูนะครับ นี่ก็เท่ากับว่าตั้ง 400 400 แล้วก็ 3 นาที 1 นาที 1 วินะครับ ไปฟังก์ชัน 2 ให้ดู กดค้างนะครับ เนี่ยครับ ฟังก์ชัน 2 เวลาก็เป็น 102 1 นาที 2 วิ แล้วก็อุณหภูมิด้านบนก็ปรับได้ครับ โทษทีกดผิด เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมปรับ 102 เนี่ย ผมปรับไป 102 แต่รออยู่กับพริบนิดนึงครับเนี่ยครับ ก็คือสามารถตั้งได้ ผมตั้งเป็น 120 นะครับ 120 นะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับไปฟังก์ชัน 1 นิดนึง แล้วจะเห็น รอกระพริบเสร็จ แล้วก็ถึงจะเซตได้นะฮะ เนี่ยนะครับ รอกระพริบหยุดก่อนถึงจะเซตได้ กลับไปฟังก์ชัน 1 เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้คือด้านบน 400 ด้านล่าง 400 นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เป็น 3 นาที 1 วินะครับ กลับไปฟังก์ชัน 1 เนี่ยนะ3 นาที 1 วิอุณหภูมิ 400 หรือเปล่าลองดูนี่ 400 ที่ตั้งไว้ นี่ยังไม่ได้เปิดการทำงานต่อรอกระพริบจุดก่อนแล้วถึงจะมา operate ด้านล่างได้นะครับ เนี่ยฮะก็คือ 400 เนี่ยมันจำค่าที่ตั้งไว้แล้วเดี๋ยวไปฟังก์ชัน 2 เมื่อกี้ตั้งไว้นะครับ ลองดูว่าตรงกับที่ตั้งไว้ไหม นะฮะ กดค้างนะครับ เนี่ยฮะ12 แล้วก็อุณหภูมิเป็น 120เนี่ยครับ อุณหภูมิบนก็ 120 เนี่ยครับ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเปิดไฟในตัวเตานะฮะ เปิดไฟในตัวเตานะครับ ปิด นะฮะ อันนี้ก็คือตัวเตาเนี่ย พูดตรงๆว่าตรงนี้ไม่ใช่ไฮไลท์ เพราะว่า มันก็มีคนมาขายแล้วแหละ แต่ว่า ของเราก็คือเหมือนกับมีฟังก์ชันให้ด้วย6ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ ผมขอหยุดตรงนี้ก่อน มาดูที่โดยตัวเตาทั้งตัวก่อนนะครับ ตัวเตาตัวนี้ ก็คือใช้โครงเตาของแบบ กึ่งๆเป็นแบบของเตาแบบแก๊สนะครับ ก็คือจะเห็นว่าพวกนี้ก็คือจะเป็นสแตนเลสที่ มีความหนานิดนึงนะฮะ แล้วก็มนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ตัวเตาเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ ลองดูด้านบนนะครับ นะฮะ เนี่ยครับ ด้านบนก็เป็นสแตนเลสนะฮะ รอยนี่เป็นรอย แมวมันมาปีนเล่นนะครับ ผมมาดูหน้าเตาก่อน เดี๋ยวพาไปดูที่ระบบ ถ้าระบบ ด้านในเตาอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่มือจับนะฮะ นี่คือมือจับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวล็อก แล้วก็ที่ขัน มีที่ขันให้ด้วยนะฮะ ที่ขันสำหรับน็อตล็อกนี่ฮะ น็อตตรงนี้ล็อกนะครับ ผมเปิดก่อนโดยไม่ได้ใส่มือจับนะครับ นี่ครับ ภายในผมเพิ่มยางกันความร้อนนิดนึงนะฮะ ก็คือเหมือนกับคล้ายๆกันความร้อนรั่วออกมานะครับ ก็ช่วยให้ความร้อนเนี่ยก็คืออยู่ในตัวเตามากขึ้นนะครับ ก็เนี่ยฮะตัวยางมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นยางสีส้มที่พยายามไปทั้งขอบ แล้วก็เนี่ยครับมันก็จะเป็นรอยต่ออยู่นิดนึงนะฮะ เพราะว่าตัวเตาตัวนี้มันเป็นไซส์เล็กนะครับ มันไม่มียางพอดีนะฮะ สำหรับไซส์สำหรับถาดอบขนม ภายในตัวนี้ไม่ใช่ภายในสแตนเลสนะครับ ชอบบางคนบางร้านเนี่ยชอบไปพูดมั่วนะครับ ภายในตัวนี้เป็นอลูสตีล มันอาจจะเป็นคำที่แบบเอามารวมกัน ผมพูดง่ายๆเลยก็คือ ภายในก็คือเป็นแผ่นเหล็กรีดเย็นนะครับ แล้วเอามาชุบอลูมิเนียมนะครับทำให้ตรงเนี้ยโอกาสที่มันจะมีสนิมอ่ะค่อนข้างน้อย ถ้ามันจะมีเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับฝุ่นที่จับไว้แล้วมันจะทำให้เกิดคราบสนิมมากกว่า เราสามารถใช้ ยาน้ำยา WD-40 บวกกับฟองน้ำในการเช็ดออกได้เลยนะครับ ตัวอย่างคราบสนิมของตัวนี้ก็จะ ยังไม่เจอแต่อาจจะมีนะฮะแต่ว่ามันก็ลบได้ง่ายๆนะฮะยังไม่เจอนะครับโอเคมาดูแต่ถ้ามีก็คือแค่ WD40 เช็ดนะครับมาดูที่ฮีเตอร์กันดีกว่า ดูค่อนข้างเขามาที่ระบบแล้วนะครับ ฮีเตอร์เนี่ยก็คือฮีเตอร์เป็นขนาด12มิลนะครับ เราค่อนข้างร้อนนะฮะร้อนเร็วนะครับ เดี๋ยวเร็วแค่ไหนเดี๋ยวจะเอาตัวเตาที่ปรับแบบ manual ให้ดูเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้กะเอามาใช้ นะครับพอดีเรื่องระบบ touch อย่างเงี้ย ไม่ค่อยสะดวกในการใช้ชอบใช้ระบบหมุนมากกว่าแต่บางท่านก็ชอบแบบระบบ touch ก็อันนี้แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับผมเปิดไฟในตัวเตาให้ดู เนี่ยครับฮีเตอร์คุณใหญ่มากนะครับ12มิล ก็คือเซนกว่าเนี่ยครับเส้นผ่าศูนย์กลาง เนี่ยเทียบกับนิ้วก็ประมาณนิ้วก้อยนะครับ นะฮะ แล้วดูด้านล่างเตาเนี่ยครับก็คือเป็นอลูสตีลนะฮะ โอกาสเกิดสนิมก็น้อยนะครับน้อย ถ้าเกิดก็ใช้ WD40 เช็ดนะครับโอเค นะครับคราวนี้โดยรวมก็ขอบยางก็มีเหนือกว่าเตาที่อยู่ในห้องตลาดนะครับเพราะว่าเนี้ย นั่งคุยกับโรงงานแล้วก็ custom คือปรับสเปคกับโรงงานเองเลย นะครับไม่ได้ว่าไปแบบเขามีแล้วก็ไปหยิบมาอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่คุยก็คงไม่ได้สเปคอย่างเงี้ยนะครับ มาดูที่สำคัญเลยดีกว่านะฮะ ราคาเนี่ยแพงกว่าเตาติ้ง100 ลิตรไม่มากแพงกว่าเตายี่ห้อดัง100 ลิตรไม่มาก คุณมาดูตรงเนี้ยบางทีคนที่ ท่านที่เป็นผู้หญิงแล้วก็แบบไม่ค่อยทราบเรื่องระบบไฟเนี่ยดูแล้วอาจจะ น่ากลัวนะครับยังไงลองให้แฟนหรือให้พี่ผู้ชายมาดูเพิ่มเดี๋ยวผมจะอธิบาย เลยนะฮะว่าต่างกับเตาติ้งยังไง ระบบมันปลอดภัยกว่ายังไงหนึ่งนะครับนี่ ผมดึงปลั๊กออกโดยที่ยังลืมปิดเตานี่นะฮะสายไฟใหญ่ นี่นะครับถามว่าใช้ปลั๊กพ่วงได้ไหมผมบอกได้ว่าใช้ไม่ควรใช้แต่นี่คือเพื่อความสะดวก ผมก็เลยให้ช่างต่อหัวนะครับแต่ปกติแล้วอ่ะก็คือจะไม่มีหัวให้เพราะว่า ตัวหัวเนี้ย รองรับไฟ ที่ น่าจะ16แอมป์แล้วเตาเนี้ยมันใช้16แอมป์พอดีเลยเหมือนกับมันพอดีเลยนะฮะ อ่ะไม่ต้องเสียบอ่ะดูที่อุปกรณ์กันก่อนดีกว่า นะครับ อ่ะส่องที่อุปกรณ์ไว้เลยนะ นี่คือฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์นะฮะ ฮีเตอร์ด้านบนนะฮะแล้วก็ฮีเตอร์ด้านล่างเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนกับสะพานไฟก็ไม่ได้อะไรแต่ตัวนี้สำคัญ ไปดูเตาขนาด1ถาดนะครับเตาเล็กของ เจ้าอื่นเนี่ยในราคาประมาณเท่านี้ไม่มีให้ ตัวนี้2ตัวแน่นอนตัวนี้2ตัวคืออะไรคือรับโหลดของฮีเตอร์บนกับฮีเตอร์ล่างนะครับ ก็คือ พอด้านบนเขาต้องการไฟในการทำความร้อนฮีเตอร์ตัวนี้จะรับโหลดแทน นะฮะไม่ใช่ว่าใช้แผงด้านหน้ารับโหลดนะครับแผงด้านหน้าไม่รับโหลดแต่ฮีเตอร์ขอโทษเบรกเกอร์2ตัวนี้รับโหลดนะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะ ใช้งานได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ถามว่าปลอดภัยมากขึ้นพูดใหม่ดีกว่าใช้งานได้ทนทานมากขึ้นนะฮะ ก็ตอนทำงานจะมีเสียงดังอยู่นิดนึงนะครับซูมไว้ตรงนี้ก่อนนะเอาในระบบก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวเตาให้ดูนะครับ สักครู่นะผมขอปรับที่อุณหภูมิต่ำดู ผมปรับอุณหภูมิอยู่นะฮะ โอเค ผมเปิดนะครับจะได้ยินเสียงฮีเตอร์ตัดต่อการทำงานเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมปิดนะ ลองดูตรงนี้นะครับดูนะฮะ ไฟล่างนะครับ ไฟล่างตัวนี้นะครับ ก็คือ อะไรนะ
ตรงนี้เบเกอร์ใช่ไหม
อ้าวขอโทษพูดผิดเบรกเกอร์ก็คือเบรกเกอร์ด้านบนนะครับเปิดให้ดูทีหนึ่ง ตัวฮีเตอร์นะครับ ตัวแผงด้านหน้านะครับเวลาสั่งงานเนี่ยเขาไม่ได้รับโหลดไฟจากฮีเตอร์มาที่แผงด้านหน้าเพราะว่าถ้าใช้แผงด้านหน้ารับโหลดไฟเนี่ยด้วยความที่ว่าฮีเตอร์ใหญ่และใช้ไฟ ค่อนข้างเยอะต่อชุดเนี่ยก็คือใช้ไฟ400วัตต์ต่อชุดนะครับชุดเนี้ย400 400ก็คือ400 800 800ขอโทษทีใช้800นะฮะ800 800 800 800เนี่ย มันก็จะทำให้ตัวแผงเนี่ยมันไม่ทนเท่าที่ควร เราก็เลยเอามาต่อที่ เบรกเกอร์ ไฟบนไฟล่างก่อนนะครับ นี่นะฮะอันนี้คือปิดอยู่นะครับสังเกตว่าเบรกเกอร์จะทำงานก็ต่อเมื่อผมเปิดผมจะเปิดไฟบนแล้วนะครับเนี่ยผมเปิด เนี่ยครับ สังเกตดูนะฮะ แล้วเนี่ยก็คืออุณหภูมิก็จะเริ่มขึ้นละเนี่ยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไฟล่างก่อนอ่ะเปิดไฟล่างด้วยนะฮะลองสังเกตดูนะตรงนี้นะตรงนี้ผมนะ สีน้ำตาลนะ เนี่ยครับโอเค นี่ครับอันนี้ผมตั้งไว้อุณหภูมิต่ำนะฮะแค่40องศา นะครับ นี่นะฮะอ่ะมันน่าจะถึงของมันแล้วล่ะเนี่ยมันปิดของมันละนะฮะแป๊บนึงนะฮะ โอเคอุณหภูมิต่ำไปนิดนึงนะฮะ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออุณหภูมิสูงกว่านี้นิดนึง โอเค ขออุณหภูมิที่100องศานะครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะฮะ นี่ครับมาด้านหน้าเลยเห็นไหมฮะก็คือตัวนี้เบรกเกอร์ด้านหน้าด้านอุณหภูมิด้านล่างเนี่ย ด้านบนเนี่ยทำละนะครับ ด้านล่างนะครับนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะ อุณหภูมิก็จะเริ่มขึ้นแล้วฮะมาถ่ายที่หน้าจอตรงนี้เลย timer ไม่ได้เปิดนะครับ เนี่ยฮะอุณหภูมิเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ นี่ตรงนี้ก็คือหมายความว่าอุณหภูมิกำลังทำงานอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วนี่ timer นะฮะ ตัวนี้จะมีเป็นแผงควบคุมที่มีการชดเชยค่าอุณหภูมิอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวสมมุติว่า ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราจ่ายอุณหภูมิเข้าไปจ่ายไฟให้ฮีเตอร์เนี่ยตัวฮีเตอร์จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นความร้อนนะครับ ก็คือ มันจะเปลี่ยนเป็นความร้อนที่ร้อนเลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราตั้งไว้150องศา ถ้าตัวแผงตัวเนี้ยนะฮะมันไม่ได้ชดเชยอุณหภูมิเนี่ย อุณหภูมิมันจะเลย150ไปนิดนึงสัก 10-20 องศานะครับเหมือนกับตัวปรับ manual นะมันจะเลยไปทางแก้คือต้องทดอุณหภูมิลงแต่แผงตัวเนี้ยก็คือก็จะชดเชยค่ามาให้เลยก็คือคุณใช้ที่150คุณก็ตั้ง150ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะชดเชยของมันเองนะครับ นะฮะ อุณหภูมิก็กำลังขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือเป็นอุณหภูมิที่ ตัวนี้อ่านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดทีนึง ก็จะเป็นนี่ครับ นี่ฮะตัวนี้อ่านได้ควันนี่เกิดจากเป็นควันจาก การผลิตนะครับ เป็นเพราะการใช้งานครั้งแรกในตัวเตานี่คืออุณหภูมิที่ตัว โพรบด้านบนอ่านได้นะครับด้านล่างก็อยู่ใต้ฐานนะครับโอเคผมขอปิดก่อนนะฮะ แล้วก็ มีฉนวนทั่วเตาเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะ ร้อนนิดนึงแต่ด้านเนี้ย ไม่ว่าอบมันยังไม่ต้องจับ <laughs> เพิ่งเปิดนะแต่ว่าได้เทสกับเตาบิดธรรมดาละ ก็ เป็นชั่วโมงอะครับที่200องศาอย่างเงี้ยก็ร้อนข้างบนก็อุ่นก็น่าจะสัก 40-50 องศาส่วนด้านหน้าก็อาจจะเกินมาหน่อยเพราะว่าด้านหน้ามันมีกระจกด้วยมันก็แผ่ความร้อนไปมากกว่า เนี่ยนะครับ อุณหภูมิก็ค่อยๆขึ้นนะครับ นะฮะ สมมุติว่าจะเปิดไฟดูขนมก็กดได้เลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ ดู timer ดีกว่า สมมติตั้งไว้ นี่นะครับตั้งไว้แต่กด on ปุ๊บนี่ timer ทำงานแล้วครับกด on นะฮะ เนี่ยนะครับรอแป๊บหนึ่งลองดูนิดนึงอย่าเพิ่งเลื่อนข้ามนะครับ ลองดูให้จบเนาะเราจะได้เลือกซื้อได้อย่างที่ต้องการนะครับ เวลาซื้อของทั้งทีเนี่ย ซื้ออย่างที่เราต้องการ ไม่ใช่ว่าแบบ ถ้าจ่ายเงินในระดับเกือบหมื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือหลายพันน่ะ อย่าไปซื้อเตาติ้งเลยนะครับ
กด timer อีกรอบหนึ่ง
พูดได้เลยว่าอะไรนะ
กด timer อีกรอบหนึ่ง
นี่ไงทำงานแล้วเนี่ย ทำงานแล้ว อ๋อขอโทษที อ่ะเมื่อกี้ลืมกดออนนะครับ ก็ ใช้อย่างเงี้ยก็คือ ระบบมาตรฐานกว่าเดี๋ยวแผนตัวนี้จะบอกวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่ง เนี่ยก็คือมันชดเชยอุณหภูมิละ เราตั้งไว้100นะฮีเตอร์มันจะร้อนอยู่เห็นไหมฮะตัว อุณหภูมิจะขึ้นอยู่แต่เนี่ยไม่กินไฟละ อันนี้คือสัญลักษณ์ว่าเนี่ยทำงานอยู่อันนี้ไม่ทำงานแต่รอเดี๋ยวมันจะจ่ายใหม่เสียงตัดการทำงานเนี่ยก็คือเสียงตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเสียงตัวนี้ มีเสียงดีกว่าไม่มีเสียงเสียงเบรกเกอร์ทุกคนรู้ว่ามีหน้าที่คือรับโหลดกระแสไฟเยอะเนี่ยมันเช็คอุณหภูมิไม่ได้ปุ๊บมันจ่ายไฟให้ฮีเตอร์อีกสักพักหนึ่งแล้วมันก็ตัดเนี่ยครับ เนี่ยนะฮะมาดูอุณหภูมิด้านหน้าเนี่ยก็จะหยุดที่แบบ100หรือ100นิดๆคือเหวี่ยงไม่มากแล้วตัวเนี้ยวัดได้จริงนะฮะ ควันไม่ต้องตกใจนะครับเหมือนกับเตาตัวนี้ยังไม่ได้เผามานะครับ เนี่ยครับ นะฮะ มันมีหน้าที่อ่านค่าไฟโอเค timer หมดเวลาก่อนช่างมันให้มันทำงานต่อนะฮะ timer หมดเวลามันก็ตัดการทำงาน นะฮะ เดี๋ยวเรื่องการทำงานผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เราตั้งไว้100นะฮะ นะฮะด้านบนก็จะไม่มีการจ่ายไฟเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ถ้าเขาอาจจะเช็คไฟนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ตัดหรือต่อตัดหรือเพิ่มเนี่ยก็แล้วแต่หรือว่าถ้าถึงปุ๊บก็จะไม่มีการจ่ายไฟละนะครับ อุณหภูมิขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คืออุณหภูมิที่อ่านให้จริงไม่ใช่อุณหภูมิที่เราตั้งไว้ นะครับ ที่เราตั้งไว้คือ100นี่ดูกดที่ดูนะครับ เนี่ยที่เราตั้งไว้คือ100นะฮะ อันนี้คือตั้งกระพริบคือตั้ง แล้วเนี่ยอันนี้คืออุณหภูมิอ่านได้จริงซึ่งแตกต่างอย่างเงี้ยไม่มีเป็นปกติของเตาไฟฟ้านะครับ ซึ่งอุณหภูมิจริงในตัวเตาอะครับ เดี๋ยว warm เตาเวลาคุณอบขนมไปเนี่ย warm เตาไปสักพักเนี่ย อุณหภูมิมันก็จะเท่ากันทั้งเตาที่เราตั้งไว้แล้วก็คือตอนนี้มันอาจจะ108องศาที่ด้านบนเตาและ101องศาที่ด้านล่างเตาแต่ตรงกลางเนี่ยมันอาจจะแค่ 70-80 warm เตาสักพักนะฮะ warm เตาสักพักหนึ่งเดี๋ยวอุณหภูมิมันจะเท่ากันตามที่เราตั้งไว้นะครับ เนี่ยครับคืออุณหภูมิที่อ่านได้จริง นะฮะ ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลรอ warm เตาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ค่อยเข้าอบน่าจะใช้เวลา warm สักประมาณสัก15 นาทีนะฮะเพราะว่าฮีเตอร์ตัวนี้ก็คือเป็นฮีเตอร์ตัวใหญ่ ก็ทำให้ร้อนค่อนข้างเร็วนะครับ นะฮะก็จะสังเกตว่าฮีเตอร์ด้านบนก็ยังร้อนอยู่เวลามันได้รับการจ่ายไฟเนี่ยก็คือแบบ เต็มที่อะครับนะฮะ ส่วนด้านล่างก็ร้อนอยู่มันก็เลยทำให้อุณหภูมิมาเกิน ถ้าเราตั้งใช้อบขนมที่อุณหภูมิสูงกว่านี้นะครับอย่างเช่นว่าสัก200องศาอะไรอย่างเงี้ย อุณหภูมิก็จะเปอร์เซ็นต์ในการที่อุณหภูมิเกินเนี่ยมันก็จะน้อยกว่านี้นะครับอย่างเช่นเราตั้งไว้200เนี่ย ด้วย ตัว control เนี่ยมีระบบการตัดต่อการทำงานของ ฮีเตอร์เนี่ยควบคุมฮีเตอร์เหมือนกับตัดไฟก่อนเพื่อให้อุณหภูมิได้มาพอดีเป๊ะนะครับเราตั้งไว้200เนี่ย อาจจะเกินไปสักราวๆสักไม่ถึง 10% นะฮะอาจจะได้สัก200กว่าๆ200ไม่เกิน210ประมาณอย่างเงี้ยครับ นะฮะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ condition ต่างๆทั้งหมดด้วยนะครับแต่เนี้ยคืออุณหภูมิมันต่ำเวลาฮีเตอร์โดนไฟจ่ายเนี่ยมันร้อนมากร้อนในระดับประมาณสักหลายร้อยองศาเลยนะครับ พอมันหยุดจ่ายไฟปุ๊บเนี่ยมันก็เลยยังแบบไอ้นี่อยู่นะฮะมันก็เลยยังแสดงความร้อนอยู่นะครับ นะฮะก็โดยรวมนะครับตัวนี้ก็คือถ้าใครที่เข้าใจหลักการทำงานของตัวเตาไฟฟ้าตัวแบบตัวใหญ่ ก็จะเห็นได้เลยว่าตัวเล็กเนี่ยก็จะเป็นหลักการทำงาน แบบเดียวกัน ตัวนี้จำลองตัวใหญ่มาเลยด้วยทั้งระบบการควบคุมนะครับ ด้วยทั้งตัวเตา ที่มีขอบยางนะฮะขอบยางอาจจะไม่สวยเหมือนตัวใหญ่ตัวแพงหรือเหมือนเตา จากทางยุโรปแต่ว่าก็ใส่มาแล้วก็ตัวนี้นี่สแตนเลสถูกม้วนมานะฮะก็คือหนา นะครับ หนากว่าหนาเท่ากับรุ่นใหญ่แล้วกันไม่ได้หนาแบบไม่ได้บาง แบบตัวประหยัดซึ่งทางผมมีตัวประหยัดอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่ง นะครับ นะฮะอันนี้ก็คือ เวลาจะเข้าอบเนี่ยก็คือรอนะฮะรอสัก ทุกคนก็ต้องมีสูตรอยู่ ที่จะใช้เตาตัวนี้ก็คือจะมีสูตรปรับสูตรไม่ยากนะฮะถ้ามาจากเตาติ้ง ก็คือ warm เตาสักพักหนึ่งรออุณหภูมิเท่ากัน แล้วก็เอาขนมเข้าอบเลยนะครับ ฟังก์ชันการทำงานก็เซตไว้ได้เลย จะเอา ฟังก์ชัน 2 เป็นอบบราวนี่ก็เซตอุณหภูมิไว้เลย ฟังก์ชัน 1นะฮะ จะเป็นอบเค้กก็เซตไว้เลยเนี่ยฮะก็เซตไว้เท่าไหร่เอาผมขอปิดนะฮะสีล้อมก็เยอะเกินไปนะฮะ นะครับเนี่ยฮะก็ทำงานไม่ยากนะครับ มีถึง 6 ฟังก์ชันนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการแผงทันสมัย แล้วก็ตัวเตาโครงก็เป็นแบบเดียวกับตัวเตาแก๊สตัวใหญ่นะครับ สำหรับข้อเสียนะฮะ สำหรับข้อเสียของตัวเตาตรงนี้ก็เรียนตามตรงก็เหมือนกับเตา อบแก๊สตัวใหญ่ทั่วไปก็คือ มันก็จะมีรอยจากการผลิตบ้าง เช่นเนี่ยตัวนี้ครับ ไม่ใช่รอยจากการผลิตหรอก เป็นรอยจากการขนส่ง สีขาวๆนี่คือเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นตัวกันรอยนะครับ แต่มัน ผมลอกออกมาแล้ว มันจะเป็นลักยิ้มอะฮะเนี่ยฮะนิดหน่อยนะฮะ แต่ของใช้งานได้ดี และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า body เป็นสแตนเลส นี่นะครับ เนี่ยก็คือ body ด้านนอกเนี่ยด้านหน้าด้านหลังทุกด้านเนี่ยเป็นสแตนเลสหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีการบุฉนวนด้วยขอให้ดู นะฮะ เนี่ยแน่นมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านบนเนี่ยความร้อนรั่วออกมาน้อยแน่นอน ไม่เหมือนเตาติ้ง คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ ยังไงก็ เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกคลิปนึงเนี่ยก็จะบอกการใช้งานของแผงตัวนี้ให้ชัดเจน นะครับ อีกแล้วก็จะมีเตาอบแบบรุ่นประหยัดที่ใช้ thermo เป็นแบบลูกบิดไม่มีหน้าจอดิจิตอลแสดงอุณหภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ